ถ้าหากว่าใครได้ติดตามความคืบหน้าการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคภูมิใจไทยที่ได้แถลงข่าวจับมือกับพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคร่วมรัฐบาลกัน ล่าสุดมีความคืบหน้าเกี่ยวกับการจัดสรรโควต้ารัฐมนตรีกัน ตามที่มีกระแสข่าวว่าพรรคภูมิใจไทยจะดูแลกระทรวงทางด้านเศรษฐกิจและกระทรวงความมั่นคง ส่วนพรรคเพื่อไทยจะได้ดูแลในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงอุดมศึกษาและนวัตกรรมหรืออว.กระทรวงแรงงาน ซึ่งถือได้ว่าเป็นกระทรวงเกรด A และกระทรวงสำคัญหลายกระทรวง จนล่าสุดมีกระแสข่าวว่าพรรคเพื่อไทยจะขอแลกกระทรวงแรงงานกับกระทรวงสาธารณสุข เพื่อจะไปผลักดันโครงการหรือนโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่ ซึ่งเป็นนโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทยด้วย ถ้าหากเป็นเช่นนี้แสดงให้เห็นว่าพรรคภูมิใจไทยยึดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาจากพรรคกล้าธรรมของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ามาให้กับพรรคเพื่อไทยดูแล ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการที่พรรคกล้าธรรมจะเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยในลำดับต่อไป ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ควบคุมหรือดูแลกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อีกแล้ว เพราะกระทรวงนี้พรรคภูมิใจไทยได้ยกให้เป็นโควต้าของพรรคเพื่อไทย จึงทำให้ร้อยเอกธรรมนัสซึ่งหมายมั่นปั้นมือและจองกระทรวงนี้มาก่อน ตั้งใจที่จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตามที่เคยได้เป็นมา ถ้าเป็นเช่นนี้แสดงให้เห็นว่าพรรคภูมิใจไทยไม่แคร์ไม่สนใจ และไม่ให้ความสำคัญพรรคกล้าธรรมของผู้กองธรรมนัสทั้งที่ได้มีการส่งสัญญาณมาก่อนหน้านี้แล้วว่าพรรคกล้าธรรมขอจองกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แต่กลับมีเหตุผลที่จะขอยึดกระทรวงนี้เพื่อให้คุณสุภจีสุธรรมพันธ์รองนายกรัฐมนตรีมากำกับดูแลด้วย แต่การที่พรรคภูมิใจไทยยกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้กับพรรคเพื่อไทย แสดงให้เห็นว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับพรรคกล้าธรรมและไม่เห็นร้อยเอกธรรมนัสอยู่ในสายตา ถ้าเป็นเช่นนี้พรรคกล้าธรรมจะร่วมรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคลำดับ 3 ก็จะได้รับการจัดสรรโควต้า กระทรวงเกรด B เป็นส่วนใหญ่ ซึ่งจะต้องทำให้ร้อยเอกธรรมนัสต้องคิดหนักว่าจะร่วมรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยต่อไปอีกหรือไม่ ซึ่งทำให้พรรคกล้าธรรมอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ถ้าจะอยู่ในรัฐบาลต่อไปก็ได้กระทรวงเกรด B ไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ แต่ถ้าหากจะไปเป็นฝ่ายค้านก็ต้องทำงานร่วมกับพรรคประชาชน ซึ่งไม่สามารถที่จะร่วมงานกันได้อย่างราบรื่น เพราะพรรคประชาชนตั้งข้อรังเกียจพรรคกล้าธรรมมาแล้วตั้งแต่ต้น ถ้าเป็นเช่นนี้พรรคกล้าธรรมก็จะจำเป็นต้องร่วมรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยต่อไป และจะอยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก หรือกินน้ำใต้ศอกพรรคภูมิใจไทย แต่ถ้าหากพรรคภูมิใจไทยตัดสินใจแบบนี้ก็น่าจะเกิดรอยแค้นหรือความเจ็บช้ำน้ำใจที่มีอยู่ในใจของร้อยเอกธรรมนัสอยู่ไม่น้อย จึงขอเตือนให้ระวังว่าการที่ลดเกรดหรือไม่ให้ความสำคัญพรรคกล้าธรรมซึ่งเคยจับมือกันจัดตั้งรัฐบาลอนุทินหนึ่งมาแล้ว ก็อาจจะถูกย้อนศรได้ เหมือนกับกรณีที่นายอนุทินตีกลองเอาฤกษ์เอาชัยที่จังหวัดระนอง และในที่สุดไม้กลองก็เด้งกลับมาตีหน้าตัวเอง ต่อกรณีของพรรคกล้าธรรมก็อาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้ครับ